เสียงวิพากษ์วิจารณ์ระอุโซเชียลอีกครั้งในช่วงเช้าของวันนี้ เมื่อเพจดังสายข่าวบันเทิงชื่อว่า อีเซียม วี หก ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอหนึ่ง ซึ่งปรากฏภาพของหมอลำสาวชื่อดังที่หลายคนรู้จักดี พร้อมข้อความที่ชวนให้เกิดการตีความอย่างกว้างขวางว่า พ่อมีงานที่ยโสธร ยี่สิบสาม พาลูกกลับกรุงเทพมหานคร ยี่สิบ เพียงแค่บรรทัดสั้นๆนี้ ก็ทำให้โลกโซเชียลและแฟนหมอลำให้ความสนใจทันที หลังเพจดัง สังเกตว่าหมอลำสาวจะพาลูก กลับกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ก่อนที่อดีตสามี หรือบอสบิ๊ก จะไปแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดยโสธรวันที่ ยี่สิบสาม การเคลื่อนไหวนี้ทำให้เกิดคำถามในหมู่แฟนเพลง และชาวเน็ตว่าเกิดอะไรขึ้น และทำไมจึงตัดสินใจพากลับก่อนล่วงหน้า หลายคนมองว่าการตัดสินใจเช่นนี้อาจเป็นการกีดกันไม่ให้พ่อของลูกมีโอกาสพบลูก ขณะที่แฟนคลับบางส่วนก็แสดงความเห็นว่าความสัมพันธ์พ่อลูกยังคงแน่นแฟ้น แม้จะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น ชี้ให้เห็นว่าวงการหมอลำยังคงมีความละเอียดอ่อนในเรื่องครอบครัวของศิลปิน และทุกความเคลื่อนไหวบนโซเชียลมีเดียจะถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด หลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้ไม่กี่ชั่วโมง โลกโซเชียลก็แทบลุกเป็นไฟ ชาวเน็ตจำนวนมากแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างดุเดือด โดยเฉพาะประเด็นความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูก ที่ถูกพูดถึงมานานในคดีความรักระหว่างหมอลำสาว กับอดีตสามีอย่างบิ๊ก ชายหนุ่มผู้เคยยืนอยู่เคียงข้างเธอ ในวันที่ชื่อเสียงพุ่งสุดขีด ความคิดเห็นส่วนใหญ่มีทิศทางไปในทางเดียวกัน คือเห็นใจบิ๊ก และตำหนิการกระทำของหมอลำสาว ว่าดูเหมือนจะกีดกัน พ่อลูกจากการพบกันโดยไม่จำเป็น หนึ่งในคอมเมนต์ที่ถูกแชร์ต่อจำนวนมาก ระบุว่า การกระทำของแม่กับป้าในวันนี้ จะเป็นคำตอบของเด็กๆในวันข้างหน้า กีดกันพ่อลูกเขาคาคักโลด ทุกคำพูดทุกคลิป เด็กๆโตขึ้น เขาจะเข้าใจเองว่าทำไมไม่ค่อยได้เจอพ่อ วันนี้ดูเหมือนป้ากับแม่จะชนะแต่วันข้างหน้า พวกเธอเจ็บปวดแน่นอน ข้อความนี้สะท้อนความรู้สึกของหลายคนที่ติดตามเรื่องราวนี้มานาน เพราะตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาฝั่งของบิ๊ก มักถูกเห็นในภาพของพ่อที่รอคอย ชายผู้เงียบ แต่พยายามอดทนเพื่อรอวันได้เจอลูกอีกครั้ง กระแสการให้กำลังใจบิ๊กยังคงพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ หลายคอมเมนต์จากแฟนคลับ ที่ติดตามเขามาตั้งแต่ยุคทองของวงโตเกียวมิวสิกออกมาแสดงความเห็นในทำนองว่า แล้วแต่เลยจ้ะ บอสบิ๊กเขาบอกแล้ว แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิต เขาไม่ดิ้นตามเกมมันอีกแล้ว วันไหนมีเวลา ค่อยไปรับที่โรงเรียน ตอนนี้พ่อทำงานเก็บเงินไว้เยอะๆ สบายใจกว่า อีกเสียงหนึ่งกล่าวอย่างซึ้งว่า บิ๊กเก่งขึ้นเยอะ มัวแต่รอเจอลูก เขาก็แกล้งอยู่ตลอด แบบนี้ดีแล้ว สักวันฟ้าคงทำให้พ่อแบบบิ๊กสมหวังจริงๆ และยังมีคอมเมนต์แรงที่เรียกเสียงสะใจจากฝั่งแฟนคลับไม่น้อยว่า อยากให้บิ๊กมีครอบครัวใหม่ และมีลูกใหม่ดูสิ จะดิ้นแบบไหน พวกคนบาปพวกนั้นกรีดกันดีแท้ เสียงสะท้อนเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการให้กำลังใจ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความรู้สึกของ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ ที่มองว่าการกีดกันไม่ให้พ่อลูกได้เจอกัน เป็นการกระทำที่โหดร้ายในเชิงจิตใจ และขาดความยุติธรรมสำหรับเด็ก เมื่อคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่อเนื่อง ความร้อนแรงของดราม่าก็ยิ่งปะทุขึ้นอีกระดับ โดยเฉพาะจากกลุ่มผู้ติดตามที่เชื่อว่า ความจริงย่อมเปิดเผยในที่สุด หลายคอมเมนต์กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่า ไม่เคยมีจิตสำนึกของความเป็นแม่คนเลย เอาแต่ความสะใจของตัวเอง คิดว่าตัวเองชนะ แต่คุณคิดผิดเห็นแก่ตัวมาก ความสุขของลูกไม่เคยนึกถึงเลย วันหนึ่งจะเสียใจ สงสารเด็กน้อย อีกคนโพสต์ในทำนองเดียวกันว่า แกล้งเขาได้ก็มีแค่เรื่องลูกนี่ล่ะ นอกนั้นสู้เขาไม่ได้สักเรื่อง หนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีเวรกรรมไม่ได้ คอมเมนต์ลักษณะนี้สะท้อนความไม่พอใจของประชาชนที่มองว่า เรื่องลูกไม่ควรถูกนำมาเป็นเครื่องมือทางอารมณ์ หรือใช้ต่อสู้ระหว่างพ่อแม่ที่เลิกรากันแล้ว แฟนคลับรายหนึ่งเขียนไว้ว่า พ่อเขาไม่สนใจแล้ว จะพาไปไหนก็ไปเถอะ สักวันลูกโต เขาก็จะมาหาพ่อเองละ อีกคนเสริมว่า เชื่อเถอะ สายใยพ่อลูกไม่มีใครตัดได้ ต่อให้ใครจะพยายามยังไงก็ตาม ความนิ่งของบิ๊กในเวลานี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ชาวเน็ตมองว่ามีพลังมากกว่าเสียงโต้เถียง เพราะยิ่งเงียบยิ่งดูมีเหตุผล และสะท้อนความเข้มแข็งของคนที่ผ่านพายุชีวิตมาหลายรอบ ต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์ของหมอลำสาวและบิ๊กเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่สังคมออนไลน์ติดตามมามากที่สุดในช่วงปีที่ผ่านมา เพราะทั้งสองเคยเป็นคู่รักที่ร่วมสร้างชื่อเสียงให้กับวงการหมอลำยุคใหม่ จนมีฐานแฟนคลับจำนวนมาก และมีลูกด้วยกัน ก่อนจะเกิดรอยร้าวและการแยกทางที่มาพร้อมเสียงวิจารณ์ไม่จบสิ้น แม้เวลาจะผ่านไปหลายเดือนหลายปี แต่ทุกความเคลื่อนไหวของฝ่ายหญิง ยังคงถูกจับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับลูก เพราะนั่นคือจุดอ่อนไหวที่สุดในสายตาของแฟนคลับ และเมื่อมีคลิปใหม่ออกมาจากเพจดังอย่าง อีเซียม วี หก ความสนใจจึงกลับมาระเบิดอีกครั้ง พร้อมคอมเมนต์มากมายที่ไหลเข้ามาราวกับน้ำป่าทะลัก ท่ามกลางกระแสดราม่าที่เดือดสุดขีด ยังมีชาวเน็ตบางส่วนที่ออกมาโพสต์ด้วยน้ำเสียงสุภาพ เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติการตอบโต้ และหันกลับมาโฟกัสที่ความสุขของลูกมากกว่าความขัดแย้งของผู้ใหญ่ เราเชื่อว่าถึงเวลานั้นจริงๆ ลูกจะไปหาพ่อเอง พ่อไม่ต้องมาหา เพราะดูจากหน้าที่การงานมันมากกว่าคำพูด คือว่าง่ายๆ ไม่ต้องพูดมาก อย่าทำให้เด็กต้องโตขึ้นมา พร้อมความเกลียดชังพ่อหรือแม่ เพราะสุดท้ายคนเจ็บที่สุดไม่ใช่ผู้ใหญ่แต่คือเด็ก เสียงสะท้อนในเชิงสร้างสรรค์เช่นนี้ทำให้เห็นว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่ยังเชื่อในความเป็นมนุษย์ และหวังให้เรื่องราวนี้จบลงด้วยความเข้าใจ มากกว่าการลากกันไปสู่ความเจ็บปวดที่ไม่มีวันจบ ขณะที่โลกออนไลน์ยังคงถกเถียงกันไม่หยุด ฝ่ายหนึ่งตำหนิหมอลำสาวว่าเห็นแก่ตัว อีกฝ่ายก็ยังคงปกป้องเธอว่าอาจมีเหตุผลส่วนตัวที่คนภายนอกไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ เรื่องนี้ได้กลายเป็นบทเรียนชีวิตอีกหนึ่งตอนของวงการหมอลำ ที่สะท้อนให้เห็นว่า ชื่อเสียง เงินทอง หรือกระแส ไม่อาจกลบความจริงเรื่องความรักและความรับผิดชอบในครอบครัวได้เลย ดราม่าครอบครัวหมอลำสาวกับบิ๊ก ยังคงเป็นที่จับตามองในทุกความเคลื่อนไหว สิ่งเดียวที่สังคมคาดหวังในตอนนี้คือ ความสุขของเด็ก และการยุติความขัดแย้งที่จะทำร้ายกันผ่านโลกออนไลน์ ขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวนี้อย่างใกล้ชิด ขอเตือนให้ทุกท่านใช้ วิจารณญาณในการรับชมและแสดงความคิดเห็น เพราะทุกเรื่องราวที่เห็นในโซเชียล อาจมีมุมที่ซ่อนอยู่มากกว่าที่ปรากฏในคลิปเพียงไม่กี่วินาที